เอาล่ะสวัสดีครับนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันใน ฟีฟาย วันนี้ผมจะเล่นด่านหมาป่าเดียวดาย เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ดิ เออ ขอปลอมตัวเป็นพุ่มไม้อุ๊ยเจอแล้ว โอ้โหไม่ทันเลย เฮ้ยอุ๊ยโอ้โห ดีละอุ๊ย อุ๊ยเอานี่โอ้โหไม่เอาหน้า อะไรอ่ะปืนนี้เหรอ ได้ ใช้ปืนนี้ใช่ไหม เอาเลยเปลี่ยนปืนใหม่ เซียนโคตรเท่ <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่ใช่เซียน อุ๊ย อุ๊ย มาดีเลย ทำไปได้ อุ้ยอุ้ยใครอ่ะ อุ้ย เออ เข้ามาดิครับก็มาดิครับ ปรับปืนหน่อย ปรับปืนมาตรฐาน เออ <laughs> ผมหัวเราะที่กวนตีนมาก เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนปืนแน่ มั้งนะ เอ้ยเดี๋ยวไปเลย ไล่มาทางนี้ก่อน เฮ้ยมันจะได้รู้ ระเบิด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  ระเบิดแสงช่วยไม่ได้เลยช่วยไม่ได้เลย อะไรอะไรอยากหลบเหรอ อุ๊ยไม่เอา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 อยากอยู่ตรงนี้อีก เออ อะไรหลอกล่อเหรอ คิดได้ห่วยชะมัด อะไรหลบไปไหน อยู่อยากหลบไปไหนเอ่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไม่ละเลือดเห็น เออ แม้แต่เลือดน้อยยังมีดื้อได้ อืม ต้องใช้ของจริง เห็นแล้ว อ่าฮะอยากไปทางนั้นเหรอ อืม หลังรอเลย อืม เอา อือหือ จูวิก จูวิก อ่าอยากอยากนี่ อยากล้อเลียนเหรอ มันจะได้มาทางนี้ รู้เลย เรื่องไหนจะรู้ว่าเออเจอละเจอละอยู่ตรงไหน อะไรอะไร ใช้ลูกซองสองตัว อ๋อ อุ๊ย เออ <laughs> ผมชนะ เอาล่ะ ในเมื่อหมาป่าเดี๋ยวก็มีแค่นี้พบกันไก่กับกับคลิปหน้าครับ โอเคบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ